เตะไข่ นักรบไอซิสคิดค้นวิธีการฝึกรบพิลึกพิลั่น นอกจากผู้ที่เข้าร่วมกลุ่มไอซิสจะต้องเป็นแบบสมองน้อยแล้ว ตอนนี้พวกเขายังต้องเรียนรู้การต่อยไข่อีกด้วย หมายความว่านอกจากจะต้องมีใจแข็ง หนังหนา หน้าด้านแล้ว อัณฑะเหล็กก็เป็นส่วนประกอบสำคัญในการเข้าร่วมกลุ่ม พิสูจน์ได้ด้วยวิดีโอฝึกการรบที่กลุ่มสุดโต่งเพิ่งปล่อยออกมา คลิปวิดีโอพิลึกที่เพิ่งถูกเผยแพร่ออกมา คือวิดีโอโฆษณาชวนเชื่ออันใหม่โดยกลุ่มหัวรุนแรง ที่แสดงให้เห็นผู้ก่อการร้ายเตะกันบริเวณอวัยวะเพศ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของถุงใส่เหรียญบริเวณหว่างขา ท่าทางจะต้องใช้เวลาฝึกนานกว่ามนุษย์ทองคำวัดเซาหลิน เพื่อจะพยายามทำให้ไข่น้อยกลอยใจ กลายเป็นไข่ไอออนแมน วิดีโอยาว 14 นาทีนี้แสดงให้เห็นวิธีการฝึกรบที่ทำให้ชายทั่วโลกรู้สึกปวดขาหนีบกันเป็นแถบ ทำไมจะต้องฝึกกระเทาะไข่กันด้วยการเตะอัณฑะน่ะหรอ ทางทีมงานข่าวก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆทางเราก็ไม่ค่อยสนใจเหตุผลการฝึกรบไข่เหล็กของพวกเขาหรอกนะ
The mighty call of our prophets,
เพราะทางเราคิด ว่าถ้าหากการฝึกรบแบบนี้ทำให้พวกสุดโต่งกลุ่มนี้กลายเป็นหมัน
gather your allies, plot against us, and show us no respite.
กันไปหมดแล้วล่ะก็ทางเราขอสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะสา
Our ally is the greatest.
ธุ คุณคิดว่าพวกไอซิสควรเพิ่มวิธีการฝึกรบแบบไหนอีก อย่าลืมฝากข้อความด้านล่างนะคะ